Stay with me.
สวัสดีครับ พบกับกับผม Kxync Channel และเกม FIFA Online สาม ในรายการ ฟีฟ่าเต็มข้อ ไม่ต้องเทพทูคุณก็เทพได้ครับผมสำหรับในวันนี้นะครับสอง ไอ ดี ครับผม จริงๆก็มีส่งมาเป็น เป็นสิบเหมือนกันนะ แต่ว่ากว่าครึ่งครับผมกว่าครึ่งเขาเขาก็ยกเลิกไปนะครับผมบอกว่าหวดไปแล้วผมรอไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมไว้โอกาสหน้าไว้โอกาสหน้าส่วนที่เหลือนะครับก็บางคนก็ยังไม่ได้ส่ง ไอ ดี เข้ามาให้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้จัดกันไปเบาๆก่อนนะครับสอง ไอ ดี ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวตอนหน้าผมจะทำรีวิวนักเตะแล้วนะครับมีนักเตะที่คิดไว้ในใจแล้วครับผมมานะครับก่อนอื่นก็ต้องบอกกติกากันก่อนนะครับบวกห้าขึ้นไปครับผมส่งเข้ามาได้บวกห้าขึ้นไปเป็นกรอบเงินราคาสิบล้านขึ้นก็พอแล้วนะครับผมโอเคมาสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับต้องขอขอบคุณ ไอ ดี จากน้องเจษฎาเหล่าสันเทียนะครับผมก็ส่งเข้ามาให้นะครับโอเคเขาบอกว่าตัวล่อสองตัวแต่ว่าไม่ได้บอกไว้ว่าเป็นตัวไหนนะครับเอาเป็นว่าผมจะหวดแหลกนะครับสองตัวแล้วกันนะครับมาเอาใครก่อนดีนี่แหละครับมาริโอเมาเลอร์ <laughs> ไม่ใช่มั้งนะครับโอเคหวดตัวแรกไปก่อนนะครับไม่รู้ว่าตัวไหนมันเป็นตัวล่อนะน้องเขาก็ไม่ได้บอกไว้เขาแค่ทิ้งข้อความไว้เฉยๆนะครับก็นะไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ก็ล่อตัวถูกๆนี่แหละนะครับผมสองตัวเรียบร้อยครับโอ้โหมีกู้คืนมาให้ด้วยแม่โอ้ยมาครับผมถึงเวลาแล้วครับมาสเคราโน่นะครับขึ้นบวกห้า ยี่สิบห้าล้านครับผมจริงๆปีสองพันหกเนี่ยราคามันตกเยอะมากนะครับบวกห้าตัวนี้มาสเคราโน่ผมน่าคิดว่าน่าจะสักสี่สิบล้านได้นะครับผมได้เวลาลุยกันเลยครับผมไปลุยกันเลยฮึบมาชนกันเข้าไปชนกันเข้าไปยี่สิบห้าล้านมาสเคราโน่ครับมาสเคราโน่ยี่สิบห้าล้านแต้มไม่พอนะครับลุยมาลุยมาลุยลุยเฮ้ยเฮ้ยลุยแล้วครับไปแล้วบวกห้ายี่สิบห้าล้านมาไหมมาไหมมาโอ้โห ไอ ดี แรกก็เจ๊ง โอ้โห ไม่เหลือเลย ไอ ดี แรก อื้อหือ กู้คืนได้บวกหนึ่งครับผม แม่ช่วงนี้ก็ ต้องไปทำบุญมั่งละนะ <laughs> ไปทำบุญมั่งแล้วดีกว่านะครับผม แต่ผมไม่ค่อยเข้าวัดหรอกขี้เกียจนะครับผม โอเคครับ ก็เสียใจด้วยนะครับ น้องเจษดาส่งเข้ามาก็เจ๊งไปหลายตัวนะครับ <laughs> มาไปต่อกันเลยดีกว่า โอเคครับผม ไอ ดี ต่อไปนะครับ ต้องขอขอบคุณ ไอ ดี จากน้องโจ๊กอธิพงศ์นะครับผม ก็ส่งเข้ามาร่วมสนุกเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับผม ช่วงนี้ก็มีครั้งแรกของใครหลายๆคนที่ส่งเข้ามานะครับ ก็นะ ทำใจไว้เลยนะครับ ครั้งแรกก็มักจะเป็น <laughs> ครั้งแรกก็ซวยเสมอนะครับ บ่อยๆนะครับผม ส่งเข้ามาครับเป็นโบนุชชี่นะครับ โบนุชชี่ขึ้นบวกหกครับผม อ่า หกสิบเจ็ดล้านนะครับผม น้องเขาบอกว่าให้เปลี่ยนไปเป็น อ่า ประตูนะครับ เปลี่ยนไปเป็นนายประตูให้ผมหน่อยนะครับ แต่ชนกี่ครั้งนี่ไม่ได้บอกไว้อะนะ <laughs> โอเคครับผม งั้นเดี๋ยวเปลี่ยนไปเป็นนายประตู โอเคครับผม เปลี่ยนเป็นนายประตูเรียบร้อยแล้วครับผม ก็สังเกตได้เลยครับ สแตทสามสิบครับผม ถ้าโบนุชี่บวกห้าเป็นประตูนะ อ่า มา เปลี่ยนเป็นนายประตูตามนี้นะครับผม โอเค ได้เวลาจัดกันเลยครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะครับว่า แหม ใช้ได้ใช้ได้ ห้าบวกสามนะครับผม น้องโจ๊กนะครับผม ส่งมาครั้งแรก มา พร้อมลุยนะครับผม พร้อมลุย ขอมิวสิกมา โอเคครับผม ลุยกันเลย เฮ้ย อื้อหือ มา ชนกันเข้าไป โบนุชชี่ ขึ้นบวกหก หกสิบเจ็ดล้าน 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 มา โบนุชชี่บวกหก หกสิบเจ็ดล้าน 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 ลุยกันเลย ลุย ลุย อ้า ไปแล้ว อ้า ค้าง เอ้ย ไปแล้ว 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 สองตัวติดติดนะครับ สองตัวติดติด เจ๊งสองตัวติดติดครับผม <laughs> โอ้โห บุญไม่มาว่ะวันนี้นะครับ ก็นะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ กับน้องโจ๊กนะครับ น้องโจ๊กอธิพงศ์นะครับ ส่งมาครั้งแรกก็เจ๊งนะครับผม ก็ได้บวกสามคืนไปนะครับ ก็น่าเศร้าเลย <laughs> มานะครับ ก็ไหนๆก็นะ มันเจ๊งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปแนะนำกันนิดๆหน่อยๆดีกว่านะครับผม มาครับผมก็หลังจากที่สังเวยนักเตะไปแล้วนะครับ เจ๊งไปแล้วนะครับผม ก็นะ ครับผมต้องขออนุญาต ไอ ดี จากคุณตั้นสัสกิจนะครับผมที่อ่าให้โอกาสผมได้มารีวิวนักเตะบางตัวนะครับผมก็ที่ผมคิดไว้จาก อี พี แรกนะครับ อี พี แรกของการรีวิวเป็นอ่าสตีเฟนเจอราร์ดนะครับผม อี พี ต่อไปครับผมจะเป็นฟิลิปโปอินซากิครับผมเห็นเขาว่าเก่งนักเก่งหนาผมก็ไม่มีปัญญาซื้อใช้นะครับ ก็นะ วันนี้เขาแนะนำมาให้ผมแล้วนะครับผม แล้วก็เขาบอกว่าถ้าอยากจะใช้เมื่อไหร่ก็แจ้งเวลามาได้นะครับ ผมก็จะแจ้งให้ทุกครั้งนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณตั้นจริงๆนะครับ ที่ให้ผมได้สัมผัสนะครับผมฟิลิปโปอินซากิตำนานนะครับ World Legend นะครับผม โอเคครับ ก็มาแนะนำกันเท่านี้นะครับผมไม่มีอะไรมาก ก็นะ เดี๋ยววิดีโอหน้าเราเจอกันกับฟิลิปโปอินซากิครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ท่านไหนที่ชอบใจถูกใจ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้กับผม Kxync Channel เกม FIFA Online สาม รายการ FIFA เต็มข้อ ไม่ต้องเทพทรูคุณก็เทพได้ ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ